ไปดูเรื่องของปลากันบ้างค่ะ ตลาดค้าส่งปลาน้ำจืดนะคะบริเวณริมถนนอำเภอชุมพลบุรีนะคะจังหวัดสุรินทร์ก็คึกคักค่ะขณะที่ราคายังปกติ แต่ปลาตากแดดปลาแดดเดียวราคาสูงกว่าที่จำหน่ายในปีที่ผ่านมาค่ะ ที่บริเวณแยกทางพาดบ้านหนองวิมานเหนือนะคะตำบลกระเบื้องอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะเป็นตลาดค้าส่งปลาน้ำจืดชนิดต่างๆโดยในแต่ละวันจะมีการซื้อขายวันละหลายพันกิโลกรัมทีเดียวค่ะมีเงินหมุนเวียนนับล้านบาทปลาส่วนใหญ่ที่นำมาขายจะเป็นปลาช่อนจำหน่ายกิโลกรัมละ 150 ถึง 190 บาทปลาดุกนากิโลกรัมละ 80 ถึง 120 บาทปลาไหลนะคะกิโลกรัมละ 200 บาทปลาหลดตากแห้งนะคะกิโลกรัมละ 300 บาทโดยแม่ค้าพ่อค้าที่ตลาดแห่งนี้กล่าวว่าปีนี้ปริมาณปลาที่จำหน่ายมีจำนวนมากในช่วงใกล้วันสิ้นปีเนื่องจากประชาชนเดินทางกลับบ้านก็จะแวะซื้อไปเป็นของฝากญาติพี่น้องสำหรับราคาปลาแต่ละชนิดไม่ต่างจากปีที่ผ่านมาค่ะยกเว้นปลาตากแห้งเพราะมีต้นทุนในการแปรรูปสูงโดยราคาจะเพิ่มขึ้นกิโลกรัมละ100 บาทส่วนผู้ซื้อปลาน้ำจืดนะคะไปจำหน่ายก็จะเดินทางมาจากจังหวัดต่างๆในภาคอีสานมารับซื้อปลานาน้ำจืดที่นี่ไปจำหน่ายต่ออีกทางหนึ่งด้วยค่ะ ก็เป็นของฝากที่ดีเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ